อันนี้ก็คือต้องทำใจและก็เสี่ยงดวงครับ เพราะว่ามันกด auto นะ ก็ต้องลองครับผม เออ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่นี่เอาเอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับในการเติมเกมนะครับสำหรับ เอ สาม Steel Arise นะครับเราจะเห็นราคานะครับในการซื้อไดอาทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นราคาไดอาทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นราคาเงินบาทนะครับทางด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นสมมุติว่าเป็นแพ็กใหญ่นะครับราคาไดอานะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ไดอาเนี่ยใช้เงินจำนวนนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในการเติมบอกเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองนะครับเติมกับ Over Top Up ครับถูกและก็ราคาปลอดภัยเอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูวิธีการปั๊ม Duel ครับผมซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับก็ติดปัญหาเรื่องการปั๊ม Duel นะครับเอ้ยทำไมมันไม่ผ่านสักทีอ่ะทำยังไงบ้างนะครับผมในส่วนตัวของผมนะครับที่ผมไปเจอปัญหาแล้วก็ผมก็ได้ลองเล่นเซิร์ฟของเกาหลีดูนะครับก็มีประมาณนี้ครับผมเพื่อนำไปใช้ในเซิร์ฟไทยที่กำลังจะเปิดเนาะที่เป็น NFT นะครับผมหามาก็คือเป็นปัญหาที่ผมไปเจอมาแล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับหรือยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็นำมาเป็นคอนเทนต์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะครับอาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ได้นะอ่ะโอเคครับเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Duel กันแล้วกันนะครับผมในส่วนของ Duel เนี่ย เราจะเห็นนะครับในด่านที่มันสูงๆขึ้นไปเนี่ยในด่านตั้งแต่โซเกตในด่านของพีระมิดเนี่ย มันเริ่มที่จะเออเล่นยากขึ้นนะใช่ไหม <laughs> ผมก็เริ่มเล่นเข้าไปแล้วก็อุ้ยทำไมมันยากขึ้นอย่างนี้นะเพราะว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยผมคิดว่ามันยังง่ายๆอยู่นะครับมันก็ไปชิงไปสามารถชนะได้แต่ว่าพอเราขึ้นมาเลเวลสูงๆหน่อยนะ แล้วก็เมืองสูงๆเนี่ยมันเริ่มที่จะอืมแข่งขันกันค่อนข้างสูงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันครับเราจะเห็นวงอาชีพของเราเนาะอันนี้ก็คือผมเล่นแอดนะครับผมแอดเนี่ยมันก็จะมีวงของผมอยู่ตรงนี้เนาะวงตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าไปกดเล่นนะครับเพื่อนๆจะเสียตั๋วในการเข้าเล่นเนี่ยฟรีไปเลยนะ <laughs> เพราะว่าสอง สองก้อนนี้นะครับผมที่มันวงในอาชีพของเราเนี่ยนะ เราสามารถเก็บได้จากการตีบอส เอ็ม วี พี ครับใน map นั้นๆนะครับผมอ่ะผมจะลองนะครับอันนี้เมือง Desert เนาะผมจะลองไปตีที่เมือง Desert ดูนะครับแล้วก็ไปเก็บเม็ดนี้นะครับผมโดยการไปตี M บอส เอ็ม วี พี ดูครับว่าจะเก็บเม็ดได้หรือเปล่านะครับ เราก็เข้ามาเมือง Desert นะครับผมโอเคนะโซเกต Desert นะครับอ่าผมจะไปที่เมืองเจ้าตัวมาป่ากันแล้วกันเนาะ ป๊าบอ่าแล้วทีนี้ผมก็เปิด ปึ๊บ ไปไปไป ไอ้เจ้าเห็ดยักษ์ มาตีสปอร์แล้วกัน อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆจะเห็นเม็ดส้มๆนะครับที่มันลอยเข้ามาเนาะอันนี้ก็คือเราเก็บได้เลยเห็นปะ ก็คือในวงนี้เพื่อนๆอย่าไปกด เล่นนะครับผมให้เราไปตีบอส เอ็ม วี พี เท่านั้นนะครับใน map นั้นๆเนาะ ก็สังเกตตรงนี้ครับมันจะมีเมืองของใครของมันอยู่แล้วก็เราก็ไป ตีบอส เอ็ม วี พี ที่เมืองนั้นครับโดยการกดที่ผจญภัยแล้วก็กดเมืองเลยครับผมแล้วก็เลือกไปตีบอสที่เมืองไหนก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้เนาะตามช่องนะครับหรือ channel เนาะ วิธีการที่เราจะปั๊มตั๋วในการเข้าต่อสู้ duel นะครับนี่นะการต่อสู้ตั๋วที่เราจะเข้าได้ก็คือห้าครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับก็วิธีการปั๊มนะครับผมแนะนำเลยให้เรา นี่นะครับสังเกตตรงนี้เนาะมันจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับตรงคำว่า duel ตรงนี้ว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับถ้ามันเต็ม ก็คือมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยถ้าเต็มหนึ่งร้อยก็คือเราจะได้ห้าตั๋วนะครับในการต่อสู้แต่ละรอบฉะนั้นวิธีการที่เราจะให้แต้ม duel ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปตีใน map ที่อ่อนๆนะครับ map ที่อ่อนๆนะ map ที่มอนมันตายไวๆตายง่ายๆครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เรานะครับผมหามอนที่มันจับกลุ่มกันเยอะๆนะครับอ่ะอย่างเช่นผมจะเลือก ผมจะฟาร์มใบไม้อย่างนี้เนาะผมก็เอาตัวใบไม้ครับแล้วก็ไปใน map ที่ไกลๆเลยครับที่มันอ่อนๆจริงๆที่เราอยากจะปั้ม อ่าที่เราอยากจะปั้นแต้ม duel ของเราเพื่อที่จะไปเข้าต่อสู้นะนี่นะครับผมอ่ะแล้วจากนั้นนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรานะครับเลือกพันธมิตรนะครับ นี่ที่เราจ้างมา ให้มันเป็นสาย mage นะครับหรือสายหรือสายอะไรก็ได้ไม่ได้เจาะจงว่าเป็น mage แต่ต้องเป็น skill หมู่นะครับถ้าเราจ้างอ่าถ้าเราจ้างผู้เล่นที่เป็น skill หมู่เนี่ย เราจะปั้นแต้ม duel ตัวนี้ขึ้นได้ไวมากๆนะครับผมเพราะว่ามอนมันตายไวไงเออใช่ป่ะถ้าเราจ้าง mage มาเยอะๆนะครับ แต้ม duel ของเราก็จะขึ้นไวเราก็จะมีตั๋วที่จะเข้าไปตีนะครับต่อสู้และก็เก็บเม็ด duel ให้มันเต็มครบแล้วก็เก็บ quest ได้ไวมากขึ้นครับผม อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆว่าให้เรามองยังไงครับก็คือถ้าใครที่เล่นสาย AGI นะครับนี่นะถ้าเป็น AGI สี่ร้อย อย่างนี้ครับผมแสดงว่าเขาต้องมาสายวิ ที่เล่น AGI แบบโอ้โหตีรัวๆนะเออตีรัวๆแล้วก็เป็นวิไฟด้วยนะนี่ ถ้าใส่สาย อ่าถ้าใส่อ่าชุดเกราะไฟนะครับอันนี้อินนะแต่ว่าแสดงว่ายังไม่ได้คาถาไฟนะครับอันนี้ไปเสริมธาตุเฉยๆเนาะเออแต่เป็นธาตุไฟก็ถือว่าโหดนะครับถ้าเป็น AGI นะผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นสาย mage ถ้าเขาอัพ AGI มาเต็มงี้เราไม่ต้องไปต่อสู้นะครับให้ถอยให้ถอยไวๆนะครับอืมใจเย็นๆในการเลือกแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะ อ่าคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะ ผมแนะนำเลยก็คือให้เราถอดของออกให้หมดครับ ให้เหลือแค่อาวุธครับผม เพราะว่าการที่เราถอดแบบนี้ครับค่า บี พี ของเราจะต่ำลงครับผมแล้ว การสุ่มนะครับในการสู้ Duel เนี่ย เขาก็จะทำการสุ่มให้เราตาม บี พี นะครับอย่างอย่างเช่นนะผมจะลองกดเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหมครับพอเราถอดของทุกอย่างออกให้หมดเนี่ยค่า บี พี ของเราจะลดแล้วก็พอมันสุ่มเข้ามาเนี่ยค่า บี พี มันก็จะลดด้วยนะครับนี่นะค่า บี พี เขาก็จะลดด้วยเวลาสุ่มออกมาแล้วเราทีนี้นะครับเราก็สามารถไปเช็คของได้ว่าเอ๊ะอ่าคนที่เราจะสู้ด้วยเนี่ยอ่าเขาได้ถอดของเหมือนเราหรือเปล่าหรือว่าเขาใส่ชุดเต็มแล้ว บี พี เขาเท่านี้นะครับเออเราก็สามารถสู้ได้นะ อ่ะอันดับแรกนะครับเราก็เลือกเลเวลก่อนเนาะอันนี้เลเวลห้าสิบสี่นะครับอ่ะ สองหมื่นแปดพัน เราก็เช็คดูได้นะ อืม สองหมื่นแปดพัน นะครับก็คาถาไฟนะครับห้าดาวอันนี้น่ากลัวอยู่นะครับสำหรับห้าดาวเนาะอันนี้ก็ใส่ชุดเต็ม ซี พี สองหมื่นแปดพัน ก็โอเคนะอุ้ยแต่ เอ จี มาเต็ม <laughs> ถอยได้ถอยครับผม เอ จี มาเต็มเนาะโอเคเราหา เอ่อเพื่อนอ่ะเราหาคู่ต่อสู้ที่เป็นเลเวลต่ำกว่านี้ลงก็ได้นะครับ อ่ะ ห้าหมื่นห้าพัน นะ โอเคอันนี้อาวุธสี่ดาวเนาะ โอเคครับอันนี้ก็ใส่ชุดวาก็คาถายังไม่ใช่คาถาไฟนะครับก็สามารถสู้ได้แล้วค่า เอ จี ก็ยังไม่อัพนะครับอันนี้ก็อัพอินไปก่อนแล้วแสดงว่ายังไม่เปลี่ยนเป็น high class เราก็ ไปเลยละกันนะครับผม อันนี้ก็คือต้องทำใจและก็เสี่ยงดวงครับเพราะว่ามันกด auto นะก็ต้องลองครับผมเออเห็นไหม เห็นไหมครับนี่นี่เอาเอาแล้วเอาแล้วดิอ่ะเรียบร้อยเรามีแค่อาวุธนะครับแต่มันจะช่วยในเรื่องของ การที่จะปั๊มได้อยู่นะครับวิธีนี้โอเค นี่เราก็จะได้เห็นแล้วนะครับมันก็จะเป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าเราใส่ชุดเต็มในการต่อสู้แบบ duel เนี่ย อ่ะเราเช็คยังไงนะครับแล้วก็การต่อสู้แบบ ไม่ได้ใส่ชุดเลยใส่แค่อาวุธในการปั๊ม duel เนี่ยก็จะมีข้อดีอีกอย่างนะครับแต่แต่ว่าเราเนี่ยต้องเช็คด้วยนะครับว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ย อัพอะไรเต็มบ้างอะไรเต็มบ้างนะครับแต่ถ้าใส่ชุดเต็มมาเลยปุ๊บแต่ บี พี ก็ใกล้เคียงกับเราเนี่ยแล้วก็อาวุธห้าดาวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เอจิยังไม่ได้อัพเต็มเนี่ยเราสามารถสู้ได้ อันนี้ก็สามารถเป็นวิธีหนึ่งนะครับในการปั๊ม duel ที่ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าถ้าใส่ชุดเต็มเนี่ยโอเคใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม